สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี ราคาส่งนะครับ นะฮะพรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี ราคาส่ง จะพาคุณลูกค้ามาดู รีวิวใน HondaJazz ปี สองพันห้า นะครับคุณลูกค้า นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเลือกเป็น หนังสีแดงด้ายสีครีมนะครับนะฮะใยกุชชี่ลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำนะครับเข้ากันทีเดียวเป็นโทนแนวออกสปอร์ตไปเลยนะครับผมเบาะหนังสีดำครับคุณลูกค้าเบาะหนังสีดำเลือกพรม ห้า ดี เก้า ดี เป็น สีแดงด้ายสีครีมแล้วก็บวกด้วยใยกุชชี่สีดำนะครับผมนะฮะ ดูสปอร์ตไปเลยครับคุณลูกค้าสำหรับ HondaJazz ปี สองพันห้า คันนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นด้านหลังครับคุณลูกค้าของเราจะปูเต็มเลยนะครับ นะปูให้เต็มเลยครับคุณลูกค้านะครับสอดเข้าไปถึงขาเบาะเลยนะครับ นะฮะอ่าด้านล่างของเราเนี่ยเราจะสอดเข้าไปลึกมากนะครับจะไม่เหมือนงาน งานบางรุ่นนะครับนะฮะจะสอดเข้าไปนิดเดียวนะครับนะแต่ของเราสอดให้เต็มส่วนด้านหลังนะครับถ้าเป็นรถห้าประตูนะครับ ของเราเนี่ยจะมีชิ้นหลังเบาะแล้วก็มีชิ้นกระโปรงหลังให้ด้วยชิ้นท้ายให้ด้วยนะครับก็คือว่าได้มาสั่งซื้อทางร้านเนี่ยเราให้ full option ครับคุณลูกค้า นะฮะไม่มีกั๊กครับผม นะฮะเราให้เต็มคันเลยนะครับผมนะฮะ อ่า ลูกค้าเลือกเป็นใยกุชชี่สีดำนะครับด้านหลัง เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้ามาดูนะครับวิธีการติดใยกุชชี่ไม่ยากครับคุณลูกค้านะฮะวางลงไปได้เลยนะครับ นะฮะวางลงไปเราจะมีหมุดสีดำแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วส่วนตัวใยเราก็จะมีตัวคลิปล็อกให้แค่กดลงไปเฉยๆครับ นะฮะกดลงไปเฉยๆง่ายๆนะครับแล้วก็จัดให้เข้ารูปสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปติดตั้งเองถามว่า จะติดตั้งได้สวยเหมือนกับทางร้านทำไหมคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยนะฮะจะเตรียมงานให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับนะฮะ เราจะทำให้เหมือนกับว่าลูกค้ามาติดที่ร้านเลยนะครับไปถึงลูกค้าแค่จัดให้เข้ารูปก็พอนะครับไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าพูดง่ายๆก็คือวางลงไปนะครับนะฮะให้เข้ารูปให้ตามอ่า body รถนะครับเพราะงานของเราเข้ารูปอยู่แล้วนะครับ เพราะงานของเราเข้ารูปอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้พรมสวยๆนะครับสำหรับรถที่คุณรักนะครับ นะฮะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ นะฮะ คุณเล็กนะครับคุณลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูงานหน้าดูงานจริงหน้าร้านเลยก็ได้ครับอยู่ที่ตลาด เอ ซี สายไหมนะครับคุณลูกค้า ตลาด เอ ซี สายไหมถนนสายไหมนะครับเขตสายไหมครับคุณลูกค้า นะครับเข้ามาได้เลยครับ นะหรือว่าจะไปปักหมุด พิมพ์คำว่าตลาด เอ ซี สายไหมคุณลูกค้าก็จะเข้ามาเจอร้านเราแล้วนะครับ HondaJazz นะครับแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลครับคุณลูกค้า แฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลนะครับ สวยงามครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับ นะฮะ หลังเบาะนะครับ เวลาเราพับเบาะเบาะนี่ถามว่าหลังจากที่เราปูไปแล้วเราพับเบาะลงได้ไหมได้ปกตินะครับ คุณลูกค้า นะครับ บอกคุณลูกค้าเลยทุกอย่างใช้งานปกติหมดนะครับนะฮะไม่มีเจาะไม่มียึดน็อตกับ ชิ้นเบาะรถลูกค้านะครับผมนะฮะไม่ต้องกลัวว่าติดตั้งงานกับเราแล้วจะทำให้ภายในรถเราเสียหายไม่มีนะครับ คุณลูกค้าสบายใจได้นะครับ นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ก็ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หน้าร้านตั้งอยู่ใน ตลาด เอ ซี สายไหมนะครับ คุณลูกค้าตลาด เอ ซี สายไหมนะครับ ขอบคุณครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ